ผมไม่ใช่พวกที่ปั่น หรือเก็งกำไร ผมตอบได้ว่าเกมนี้เป็นเกมของเอ่อผู้ถือหุ้นรายย่อยที่เล่นกันเอง นะครับ โดยที่ผู้ถือหุ้นรายใหญ่เนี่ยไม่รู้เรื่องเลยครับ ในครอบครัวของเราเนี่ยไม่ว่าครั้งที่หนึ่งก็ดี ครั้งที่สองก็ดี ทางครอบครัวเราเนี่ยไม่ได้ขายหุ้นเลย แม้แต่หุ้นเดียว แล้วก็เราก็ไม่ได้ซื้อด้วย ไม่ได้มีส่วนผลักดันทำให้ราคาหุ้นมันขึ้นไปสูง แล้วก็ไม่มีส่วนที่ทำให้หุ้นมันลงมาตกตกมาต่ำ ผมคิดว่า แก๊งที่ปั่นราคาก็ดีนะฮะหรือผู้ที่เก็งกำไรก็ดีเขาอาจจะจับจุดอ่อนของครอบครัวเราได้ ตรงที่ว่าครอบครัวเราเนี่ยรักหุ้นนะฮะแล้วเราก็กอดหุ้นไว้ไม่ได้ขายหุ้นเลยไม่ไม่ว่าราคาหุ้นเนี่ยมันจะขึ้นไปที่เท่าไหร่ก็ตาม นอกจากเรื่องของการรักหุ้นแล้วนะครับ ครอบครัวเราก็ยังกังวล ว่าถ้าขายไปแล้วมันจะผิดกฎหมายไหมผิด กฎอะไร ต่างๆนานาหรือเปล่า ก็เลยทำให้เราเนี่ยไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้อง นะฮะกับเกมหุ้นเลย ผมตอบได้ว่าเกมนี้เป็นเกมของเอ่อผู้ถือหุ้นรายย่อยที่เล่นกันเอง นะครับ โดยที่ผู้ถือหุ้นรายใหญ่เนี่ยไม่รู้เรื่องเลยครับ พวก speculate เขาจะทำยังไงนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่เราไม่สามารถเข้าไปควบคุมเขาได้ ได้แต่ให้ องค์กรอิสระเช่นตลาดหลักทรัพย์ก็ดี หรือทางก.ล.ต.ก็ดี เป็นผู้เข้าไปตรวจสอบดีกว่า ผมไม่ใช่พวกที่ปั่น หรือเก็งกำไรนะฮะ ผมคิดว่า ในส่วนของผู้บริหารเนี่ยหน้าที่เราก็คือ สร้างบริษัทนี้ให้มันเจริญเติบโต อย่างมั่นคงนะฮะ คือผมคิดว่าราคาหุ้นมันจะขึ้นไปได้ เที่ยวนี้น่ามาจากผลประกอบการที่ดี นะฮะรวมทั้งมีนักลงทุนเห็นว่ามีอนาคตที่ดี นะฮะเที่ยวนี้ถึงจะขึ้นไปได้ ผมคิดว่าพวกที่เก็งกำไรเนี่ยน่าจะออกไปหมดแล้ว นะครับ เหลือแต่พวกที่เอ่อเป็นแฟนคลับเราจริงๆที่ยังคงอยู่ครับ จริงๆที่เราทำวอลเลนขึ้นมาเนี่ยสาเหตุหนึ่งคือเรามองถึงเรื่องการเจริญเติบโตในเรื่องของ เอ็ม แอนด์ เอ บริษัท ที่เป็น บริษัทที่ดีและมีอนาคตมีความเกี่ยวเนื่องกับทาง ไพโอเนียร์ มอเตอร์ นะฮะเราก็เลยเรียกระดมทุนเนี่ยตรงนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นการสำรอง นะฮะคราวนี้เราจะสำรองได้มากหรือได้น้อย มันไม่เกี่ยวข้องกับการดำเนินกิจกรรมธุรกิจธรรมดานะครับกิจกรรมธุรกิจธรรมดามันก็สามารถดำเนินไปได้ด้วยดี โดยที่ไม่เกี่ยวข้องกับ warrant ก้อนนี้เลยครับปริมาณ warrant ทั้งหมดเนี่ยมันมีหนึ่งร้อยสี่ล้านหุ้น นะฮะปัจจุบันเนี่ยมีคน exercise ไปแล้วเนี่ยประมาณสักสองล้านกว่าหุ้นเกือบสามล้านหุ้น ที่เหลืออีกก็ประมาณสัก เอ่อหนึ่งร้อยสองนะฮะ หนึ่งร้อยสองล้านหุ้นโดยประมาณ ครับ ก็เดี๋ยวต้องรอประมาณวันที่สิบห้าเราก็จะรู้ว่าคนเนี่ย exercise มากน้อยแค่ไหนยังไงครับเรื่องระดมทุนเดี๋ยวขอคิดก่อนว่าไอ้กิจกรรมที่เราจะทำ เอ็ม แอนด์ เอ นั้นนะมันจะประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนยังไง นะฮะในเฟสที่หนึ่งถ้ามันประสบความสำเร็จแล้วมันเดินหน้าด้วยดี ถึงจังหวะนั้น แล้วราคาหุ้นมันดีกว่านี้เราค่อยมาดูเรื่อง warrant กันใหม่ดีกว่าครับ ถ้าเรายังโตแบบออร์แกนิกไปเรื่อยๆนะฮะ ปีหนึ่งเนี่ยมันก็คงทำก็เอ่อเขาเรียกว่า growth มันน่าจะ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ max สุดอาจจะได้สัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะถ้าเป็นออร์แกนิกไป ผมก็เลยมองข้ามช็อตว่าเราในเมื่อเราอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ เราน่าจะใช้ความมาเป็นมหาชนของเราเนี่ย โตแบบไม่ออร์แกนิกละ นะฮะเราควรจะไปมองธุรกิจที่มันดีนะฮะแล้วมีศักยภาพมาต่อแขนต่อขาให้ไพโอเนียร์โตขึ้นไปเรื่อยๆ ปัจจุบันไพโอเนียร์เรามียอดขายประมาณสักหกร้อย นะฮะถ้าถามว่าอีกสามปีห้าปีข้างหน้าเนี่ยผมมองยอดขายที่เท่าไหร่ อันนี้เป็นแค่ความฝันนะครับ เอ่อผมก็ฝันอยากจะเห็นตัวเลข เป็นสี่หลักแทนที่จะเป็นสามหลักอย่างเหมือนอย่างทุกวันนี้ครับ
ก็คือทะลุหนึ่งพันล้าน
ต้องเกินพันสองพันล้านขึ้นไปครับต้องเป็นธุรกิจที่มีความเกี่ยวข้องกับไพโอเนียร์ นะฮะต้องมีการ synergy กัน มีคู่แข่งขันน้อยแล้วก็สามารถทำกำไรให้กับผู้ถือหุ้นอย่างยั่งยืนมากกว่าครับ